โรงเรียนชุมชนวัดต้าเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเจียงใหม่เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการวรัญญาชัยพิกุล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตามโครงการรณรงค์ส่งเสริมการอ่าน A Book a Week อ่านหนังสือสัปดาห์ละเล่ม เฮาทำได้ ซึ่งกิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรยูนิเซฟร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมขึ้นในเดือนกันยายน ห้า กิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมอ่านสนุกปลุกความรู้ ในกิจกรรมนี้ละอ่อนนักเรียนได้อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรือที่ฮ้องสั้นๆว่าอีบุ๊กที่ครูเตรียมให้ เมื่ออ่านจบแล้วก็เข้าไปเล่นเกมคาฮูทเพื่อตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน โดยนักเรียนที่ตอบคำถามได้คะแนนสูงสุดสามลำดับแรก จะได้รับของรางวัลเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการร่วมกิจกรรม สอง กิจกรรมสร้างหนังสือด้วยมือเฮา เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ระบายสีภาพหนังสือ จากนั้นนำมาประกอบเป็นเล่มแล้วอ่าน ละอ่อนน้อยๆอ่านร่วมกับผู้ปกครอง นอกจากนี้ยังมีการประกวดวาดภาพปกหนังสือและเขียนตอนจบของเรื่อง สาม กิจกรรมมัจฉาพาโชค ข้ามฝั่งแห่งฝัน เป็นกิจกรรมที่ได้นำบทความตอนเสด็จประพาสต้าเฮือ จากหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพ เรื่องข้ามฝั่งแห่งฝัน มาให้นักเรียนอ่าน หลังจากอ่านจบก็ให้นักเรียนนำจื่อปลาที่อ่านพบมาจดบันทึก วาดภาพและทำเป็นสมุดภาพ สี่ กิจกรรมปริศนาภาพ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนอ่านหนังสืออีบุ๊กตามความสนใจจากลิงก์ที่ครูส่งให้ เมื่ออ่านจบแล้วก็เข้าไปเล่นเกมคาฮูทเพื่อทายว่าภาพที่หันเป็นภาพจากหนังสือเล่มใด ห้า กิจกรรมบันทึกการอ่าน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถเลือกอ่านหนังสือตามความสนใจ โดยจะอ่านบทความในหนังสือเรียน หรือว่าจะอ่านบทความที่นักเรียนชื่นชอบจากอินเทอร์เน็ตหรืออีบุ๊กก็ได้ จากนั้นบันทึกเนื้อเรื่องที่ได้อ่านแบบย่อๆลงในสมุดบันทึกการอ่าน ในการจัดกิจกรรมตึงหมดตึงเสี้ยงที่กล่าวมาข้างต้น ได้จัดกิจกรรมผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน โดยประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่จัดในทุกวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์ มีครูประจำจั๊นของแต่ละห้องเรียนร่วมจัดกิจกรรม คอยอำนวยความสะดวก หื้อความจ้วยเหลือในการจัดกิจกรรมตึงหมดตึงเสี้ยง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน A Book a Week ในครั้งนี้ จ้วยส่งเสริมหื้อนักเรียนได้ใจ๊เวลาว่างหื้อเป็นประโยชน์ และมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวเพิ่มมากขึ้น โดยกิจกรรมที่นักเรียนชอบมากที่สุดก็คือ กิจกรรมอ่านสนุกปลุกความรู้ เพราะนักเรียนชื่นชอบการเล่นเกมคาฮูท และรู้สึกตื่นเต้นเมื่อทราบว่าจะได้รับของรางวัล โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเต้าอี้ ขอบคุณและสวัสดีเจ้า